สวัสดีครับ อยู่กับช่องอุ๋งอิงมาเลยจ้า ไม่ก็เกะเละ ตูม ในคลิปนี้เราลืมแกะตัวนี้ให้ทุกคนดู โอ้เหี้ย หน้าเราตั้งชื่อให้มันเรียบร้อย มันชื่อว่ามินเนี่ยนใจเกเร ห้ามตัวเองไม่ให้เล็กเก อันนี้เราซื้อมาอีกสองกล่อง ไม่ต้องถามว่าทำไม มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา แกะแล้ว กับยังไม่ได้แกะ ไปไม่ต้องเสีย
มันมีอะไรบ้าง
มันมีมินเนี่ยนและแกะ
ไหนตัวอย่างมาดูสิ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันจะได้มีตัวสุ่มแบบไหนบ้างมีกี่แบบให้สะสม
เราต้องดึงอันนี้ออกมาก่อนมันติด ไป ต้องแกะเพื่อเอาอันนี้ออกมาให้ได้ต้องแกะตรงไหนกันแน่วะ เหมือนเล่น แอล โอ แอล อ่ะ วันนี้ไม่ต้องแกะหรอก ก็แกะยากเหมือนเดิม แกะอย่าลืมแกะตรงไหนวะ อ๋อ พี่ไอซ์ลืมว่าพี่ไอซ์เป็นแขกรับเชิญ
ไม่ถ่ายด้วยหรอก
วันนี้ยังมีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับโอ้ยพูดเล่น พูดเล่นเฉยๆ อ๋ออยู่นี่ นี่เป็นประมาณถึงแผงหนึ่งเลยนะคะ ก็บอกว่ามีสองตัวเรามารับดูกันว่าตัวไหนของมัน ลุงคนนี้นี่เอง และได้ลุงคนนี้มา ถุงนี่แม่งก็บางจริงๆ เฮ้ลิงลุงไปอยู่กับเมียลุงไป เคยเราประกอบกับเดี๋ยว อะไรก็มีเอิมพิมพ์พิมพ์ชีอะไรก็ไม่รู้เออ
จุบจุบ
จุปปาจู
จุบจุบ
จุปปาจู มันเหมือนกล่องใส่โอ้ยปิดยากชิบหายเลย โอ้ยอันนี้ไม่ได้เอามาใส่บินเนี่ยหรอกคงเอามาใส่บิกาจูมากกว่า ไปแกะอันต่อไปดีกว่า ทุงเหมือนเดิม ขอเถอะ โอ้นะโมนะโมอย่าได้ซ้ำ จะซูมมากล้องทำไม ไม่จริงก็อยากกินลูกอมอยู่นะ ต้องใช้วิธีเดิม อันนี้ก็จะเป็นชื่อน้องกลับด้านปะนี่ อันนี้ก็จะเป็นชื่อหนังของเรานะคะนี่ค่ะ ไม่รู้นะว่าจะลืมแกะตรงไหนหรือเปล่า โอ๊ย สวัสดีครับผมอยากออกไปแล้วไปผมออกไปเถอะ นั่นได้ซ้ำ บอกว่าไม่ต้องซื้อมาอีกนะ ยังได้ สรุปก็ได้ แต่อันนี้มันดูเบี้ยวแปลกๆแฮะ มันอาจจะมีตัวอะไรซ่อนอยู่ด้านในก็ได้ ไม่มีค่ะแต่ในนี้ก็ไม่มีตัวซีเคร็ตด้วย
อ่าแกะมาเรียงกันดูสิ
นี่ค่ะ ซ้ำแล้วก็ซ้ำแล้วก็ซ้ำแล้วก็ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ
แกะมาดูเนี่ย
โอ้ยอะไรตก
ฝาแฝด
กาแฟ
แสดง เย่
ฝาแฝดดีมากมั้ง อีกตัวหนึ่งง่วงนอน
อันนี้แจกไหมเนี่ยแจกน้องไหมแจกผู้ติดตามช่องไหม
โอ้แจก แจกครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
ต้องทำกิจกรรมที่เราบอก นะครับ นั่นคือกดไลค์ ให้ถึง
สิบ
ถึงสิบ
<laughs> สิบก็พอแล้ว
ไม่
สิบก็ยังไม่มีคนกดเลย
<laughs> อีกช่องหนึ่งมีคนกดหรือยัง
<laughs> ยัง ยังไม่มีคนกดเลย ไม่ติด
ทำมาปีหนึ่งคงไม่มีคนกด
อ่ะเล่น
งั้น
พากย์เสียงได้แล้ว
แล้วก็เป็นเสาลูกอมแกะได้ไหมอยากกินเนาะ <coughs> คือเจ็บคอมากตอนนี้ กูทำบ้านให้น้องก่อน นี่คือบ้านน้อง ยาก ทำเพื่อ เพื่ออะไรกัน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงได้ได้ละ
มาพอแล้วจบคลิป
จบเถอะ
จบว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อบินเนียนน้องก็ชื่อบินเนียนหนูก็ชื่อบินเนียน บินเนียนเจเรนมตุ้มตุ้ม ไปจบ ยังไม่หยุดถ่ายอีก อะไรกับหน้าอีก <laughs>